สวัสดีค่ะ สร้างบ้านขายเดอะซีรีส์ EP 3 ตีผังปักหมุดสำคัญแค่ไหน และมีวิธีการทำอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับงานก่อสร้างนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเริ่มตั้งแต่การวางรากฐานนะคะสำหรับ step แรกในการวางรากฐาน สิ่งแรกคือการตีผังปักหมุด การตีผังปักหมุดก็คือการ mark จุดนะคะ เพื่อเราจะทำการขุด footing นะคะ วางตอหม้อนะคะ ในการวางตอหม้อเหนือตอหม้อขึ้นไปก็จะเป็นเสาบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้น 1 ชั้น 2 ขึ้นไปจนถึงเพดหลังคาบ้าน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะต้องเป็นแนวดิ่งในระนาบเดียวกัน ซึ่งการวาง mark นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญ หากมีค่าผิดพลาดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา อย่างเช่นเสาเบี้ยวนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับในการตีผังปักหมุดสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมคืออะไรอะคะ
ก็มีแบบแปลนนะครับ
อ่าฮะ
เป็นผังนะครับ
อืม
เพื่อบอกว่า แปลนมีหมุดเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ เราต้องตีตามขนาด แบบแปลน
แบบแปลนนี้ก็คือแบบแปลนโครงสร้างรากฐานตอม่อเนาะก็จะระบุเลยว่าเราจะ mark กี่จุดกี่แถวกี่แนวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับทีมช่างทีม survey คืออะไรอะคะ
ก็ ระยะครับ ระยะร่น
ระยะร่นซึ่งปกติระยะร่นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็จะเริ่มต้นที่ 2 เมตรครับ ขั้นต่ำ
ทีนี้ในการปักหมุดเราจะใช้อะไรนะคะเป็นตัว mark ปักหมุด
ก็จะมีเป็นตะปูยาวๆ แล้วก็ ผูกด้ายแดง
ผูกเชือกฟางเนาะ
หรือว่า ใช่ครับ
ค่ะ
ผูกเชือกฟางแล้วก็
ให้เป็นสีที่เราแบบเห็นชัด ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เราใช้ขั้นตอนวิธีการยังไงอะคะในการวัดใช้เครื่องมืออะไรเอ่ย
ก็จะมี กล้อง survey ครับ
กล้อง survey ตัวนี้จะมาช่วยในการวัดฉากวัดมุมของบ้านวัดระดับแล้วก็สิ่งที่เราต้องมีอีกตัวหนึ่งด้านหลังเราก็คือบาร์ไม้ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นบาร์ไม้
โอเคบาร์ไม้ตัวนี้เราก็จะยิงเลเซอร์ขึ้นไปเนาะ
ครับ
ในการตีบาร์ไม้เราก็จะใช้กล้องวัดระดับเลเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนาะในส่วนนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเนาะในการช่วยสร้างบ้านก็
ทำให้เกิดความแม่นยำ
ทำให้ ความแม่นยำใช่แล้วก็ช่วยร่นระยะเวลาใช่ไหมคะให้ไวยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบเลยค่ะ